ใหญ่มาเยี่ยมครับวันนี้ฉลามวาฬครับ หาดพลาครับน้ำอยู่ห้าหกเมตร ตัวเป็นตันๆเลยครับ นี่ครับติดฝั่งเลย ครับหาดพลาครับยาวกว่าเรือผมอีกยี่สิบสามฟุต โอ้โหโคตรใหญ่ ปลาช่อนปลาช่อนเป็นสิบเลย ฉลามวาฬครับหาดพลาครับโผล่ครีบแล้ว ดูหางโอ้โหเจ๋าใหญ่กว่าเรือผมอีกอะ อ่าอยู่หน้าหาดพลาเลยครับ
ไกลจากฝั่งไหมอะ
ห่างฝั่งประมาณไมล์ประมาณ ไม่ถึงไมล์ดีครับใกล้ๆฝั่งเลย
ใกล้ๆฝั่งเลยใช่ไหมคะก็คือเจอที่หาดพาราอำเภอบ้านฉางใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นเรากำลังจะไปทำอะไรอะคะ
เขาผมออกมาตกหมึกครับ
อือฮึแล้วปลาอันนี้เขาเรียกปลาอะไรนะคะที่เจอ
อ่าฉลามวาฬครับ
ปกติเราเจอบ่อยไหมอะ
มันจะเข้ามาเป็นปีครับปีที่แล้วก็เคยเจอครับแต่ไม่ได้ถ่ายไว้แล้วปีนี้เข้ามาตื้นเลยถ่าย เข้ามาตื้นมากครับชุดนี้
อ๋อ ก็คือเหมือนว่าทุกปีเนี่ยน้องจะต้องเข้ามาอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ความยาวมันสักประมาณเท่าไหร่ที่เราเจออะ
อ่าตกน่าจะประมาณสิบสองถึงสิบสามเมตรได้ครับ
โอ้โฮก็ถือว่าตัวใหญ่มากใช่ไหม
ยาวกว่าเรือครับ
ยาวกว่าเรือแล้วตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างที่เราตอนที่เจอปลาอะค่ะ
<laughs> ก็ตื่นเต้นอยู่ครับเข้ามาตื้น
อ๋อแล้วเขาไม่ทำร้ายเราใช่ไหม
ไม่ครับไม่เขาจะขึ้นลอยขึ้นมาเล่นเลยครับ
คือเหมือนเขาเขาชอบเล่นกับคนปกติหรือว่านิสัยเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
แบบนี้อยู่แล้วครับชอบขึ้นมาเล่นกับเรือครับ ใหญ่มาเยี่ยมครับวันนี้ฉลามวาฬครับ หาดพลาครับน้ำอยู่ห้าหกเมตร ตัวเป็นตันๆเลยครับ นี่ครับติดฝั่งเลย ครับหาดพลาครับยาวกว่าเรือผมอีกยี่สิบสามฟุต โอ้โหโคตรใหญ่ ปลาช่อนปลาช่อนเป็นสิบเลย ฉลามวาฬครับหาดพลาครับโผล่ครีบแล้ว ดูหางโอ้โหเจ๋าใหญ่กว่าเรือผมอีกอะ นี่แค่หางแล้วเนี่ย มาไหมเล่นละ